理論の演劇。
をつなぎましょう。
産卵。ここか。
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละคร Alhaitham หรือว่าพี่แต้มกัน ณ ปัจจุบันนี้ Alhaitham ยังน่าสุ่มอยู่หรือเปล่า ยังคุ้มค่าที่จะเปิดไหม แล้วก็มีอะไรบ้างที่เป็นข้อควรรู้นะฮะ ที่เราควรรู้ก่อนจะเปิดตัวละครตัวนี้ในคลิปนี้ก็จะมาบอกกันทั้งหมดเลย
幻覚に励んで頭が良くなるとは限らない。教令院にいる者たちを見れば
จะมีอยู่ที่ หกหัวข้อด้วยกัน
わかることだが。
ซึ่งแต่ละหัวข้อในคลิปนี้จะรวมไปถึงการปั้นแนวทางการเล่น การจัดทีมของตัวละครตัวนี้ด้วย ก็เรียกได้ว่าคลิปเดียวครบจบกันไปเลยนะฮะ เหมือนเดิมเลยเพื่อการเสียเวลาผมพาไปดูกันที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่าเนาะและก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easycard ไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะ ได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะ ไม่ว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password หรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี ฮะ ราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้นะ เพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะ ที่สำคัญฮะ ทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะปลอดภัยไม่โดน refund อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะสำหรับหัวข้อแรกที่เราจะเริ่มดูกันเลยก็คือจุดเด่นของตัวละคร ข้อดีและก็ข้อเสียกันก่อนเลยฮะ เราเริ่มมาที่จุดเด่นตัวละครทางด้านจุดเด่นตัวละคร Alhaitham หรือว่าพี่แต้มเนี่ยจะมาเป็นตัวละคร damage หลักธาตุไม้ หรือว่าเป็นตัวละคร ดี พี เอส ฮะที่ทำ damage ในสนามได้รุนแรงและก็เยอะมากๆเลยสำหรับข้อดีของพี่แต้มเนี่ยก็ไม่พ้นทางด้านของ damage เนาะ damage ของตัวละครตัวนี้ที่แค่ ซี ศูนย์ แล้วก็อาวุธสี่ดาวเนี่ยทำ damage ได้เยอะและก็รุนแรงมากๆฮะซึ่งการทำ damage ของพี่แต้มเนี่ยจะเป็นประเภทที่ทำ damage ได้เรื่อยๆในสนามเป็นเวลา เจ็ด วินาที แปด วินาทีประมาณนี้อยู่ที่การเลี้ยง stack ของเราเองเนาะซึ่งทำ damage ได้ค่อนข้างนานมากในสนามฮะแล้วก็ตลอดเวลาในสนามเนี่ยสามารถทำ damage ได้เรื่อยๆด้วยแถมแรงด้วยทั้งหมดเลยก็คือไม่ใช่ ดี พี เอส ที่เน้นในการ burst ulti หรือว่า burst เป็นก้อนใหญ่ๆฮะซึ่งตรงนี้ก็จะตัดปัญหาทางด้านของการ set up การ buff หรือว่าการ ulti crit ไม่ crit ออกไปได้เลยเนาะก็ถือว่าช่วยให้เล่นได้ง่ายขึ้นค่อนข้างเยอะเลยตรงนี้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นเลยของตัวละครพี่แต้มฮะพี่แต้มเนี่ยเป็นตัวละคร damage ที่ไปได้หมดเลยฮะไม่ว่าจะเจอกับมอนเดียวหรือว่ามอนกลุ่มฮะเพราะว่าการทำ damage ของตัวละครพี่แต้มเองเนี่ยถือว่ามี เอ โอ อี ค่อนข้างกว้างพอสมควรฮะมันกว้างพอที่จะโจมตีมอนหมู่ได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็เคลียร์มอนเดี่ยวได้แบบไม่มีปัญหาเลยเนาะแล้วก็ตัวละครตัวนี้จัดทีมค่อนข้างง่ายไปได้ค่อนข้างหลากหลายทีมเหมือนกันฮะสำหรับข้อดีก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้เรียกได้ว่าเรื่อง damage เนี่ยหายห่วงอย่างแน่นอน ในส่วนข้อเสียของตัวละคร Alhaitham เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเหมือนกัน แต่ก็ไม่เชิงกับว่าเป็นข้อเสียซะทีเดียวเนาะก็เริ่มมาที่อันแรกเลยก็คือการเล่นที่ค่อนข้างยากฮะใครที่เล่นบ่อยๆหรือว่าเล่นจนชินแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้มองว่ามันยากสักเท่าไหร่เนาะแต่ก็มีอีกหลายคนฮะที่มองว่ามันเล่นค่อนข้างยากทำไมมันถึงเล่นค่อนข้างยากฮะตัวละคร Alhaitham เนี่ยจะเก่งที่สุดแล้วก็รีด damage ได้มากที่สุดฮะจะต้องเก็บ stack ให้ครบสามกระจกตลอดเวลาฮะซึ่งวิธีการเก็บเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนฮะมีทั้ง ulti มีทั้งการชาร์จตีมีทั้งการใช้ skill แล้วก็มีการนับเวลาต้องกดตอนนี้ตอนนั้นด้วยฮะซึ่งมันอาจจะยุ่งยากสำหรับบางคนฮะต้องมาจำ rotation จำ skill อีกตรงนี้ฮะก็เลยเป็นการเล่นที่ค่อนข้างยากเช่นเดียวกันแต่ว่าตรงนี้ในคลิปนี้ไม่ต้องห่วงฮะจะมีการสอนเล่นการกดแบบง่ายๆในหัวข้อต่อไปด้วยเองเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อเสียของพี่แต้มเช่นเดียวกันฮะและก็อีกหนึ่งข้อเสียก็คือตัวละครตัวนี้ปั้น stat ค่อนข้างยากแต่ตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่าไม่เชิงกับว่าเป็นข้อเสียซะทีเดียวฮะถ้าเกิดว่าใครทำได้ตัวละครมันก็จะเก่งเนาะทำไมตัวละครตัวนี้ปั้น stat ยากฮะตัวละครตัวนี้ใช้ stat เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นฟื้นฟูพลังงาน crit rate crit damage พลังโจมตีหรือว่าค่าชมันธาตุ อี เอ็ม เนี่ยคือใช้หมดเลยก็เรียกได้ว่าไม่ใช้ป้องกันกับใช้เลือดฮะที่เหลือคือใช้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาของค่อนข้างยากแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากซะทีเดียวฮะตัวละครตัวนี้มันก็สามารถใส่เซตยำสอง สองได้ฮะไม่จำเป็นต้องใส่สี่เซตเนาะอันนี้ก็ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะแล้วสำหรับหัวข้อต่อไปเราจะมาดูกันที่แนวทางการเล่นตัวละคร Alhaitham กันบ้างดีกว่าซึ่งตรงนี้ตามภาพเลยผมจะเอามาลองกับทีมบีอาร์และก็ทีมแพร่ขยายซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะยังไม่ไกด์ทางด้านของทีมเดี๋ยวเราจะมีหัวข้อที่เป็นการไกด์การจัดทีมอีกทีหนึ่งอยู่แล้วเนาะซึ่งตรงนี้เราจะดูกันที่ Alhaitham เป็นหลักนะฮะในส่วนของทีมนี้ฮะเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเล่นตัวละครทั้งสามตัวละครที่เป็นตัวละคร support ให้ครบก่อนไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้อะไรก็ตามเพราะตัวละครพี่แต้มเนี่ยเมื่อเราเริ่มเล่นในสนามแล้วเราจะไม่สามารถสลับตัวออกได้เพราะเมื่อใดฮะที่เราเนี่ยสลับตัวออกทางด้านของ stack หรือว่ากระจกมันจะทำการ reset หรือว่าหายไปเลยทันทีเพราะฉะนั้นก็เล่นตัวละครพี่แต้มเป็นคนสุดท้ายเนาะสำหรับแนวทางเล่นเมื่อเราเนี่ยทำการเล่นตัวละคร support ครบแล้วสามตัวเมื่อสลับเป็นพี่แต้มผมแนะนำให้กด skill ulti ก่อนเมื่อ ulti จบเรียบร้อยแล้วเราจะได้ stack กระจกมาเลยสามอันหลังนั้นก็ทำการโจมตีไปเรื่อยพอเราเห็นว่า stack กระจกเนี่ยกำลังจะหมดหรือว่าหมดไปแล้วให้เราใช้หน้าของ skill ธาตุหรือว่าการชาร์จโจมตีเพื่อเลี้ยง stack ขึ้นมาแล้วก็เมื่อมันหายไปอีกฮะเราก็ใช้อันที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้เมื่อกี้นี้เพื่อเลี้ยง stack ต่อไปอีกเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเมื่อ stack เราครบหมดแล้วเล่นจนหมดแล้วฮะเราค่อยสลับตัวออกไปเล่นตัวละคร support อีกสามตัวแล้วก็วน skill แบบเดิมเลยคร่าวๆแนวทางการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเริ่มงงแล้วล่ะว่าการเล่นเลี้ยง stack เนี่ยมันต้องเล่นยังไงเราไปดูกันที่หัวข้อต่อไปเลยดีกว่านะฮะ สำหรับหัวข้อนี้จะเป็นเรื่องของเทคนิคการเลี้ยง stack กระจกฮะ จะมีเทคนิคในการเล่นแบบไหนนะฮะสำหรับตรงนี้เหมือนเดิมเลย เราจะกด skill ulti ก่อน เพราะว่าเราเนี่ยใช้งาน skill ulti เรียบร้อยแล้ว มันจะได้ stack มาทันทีเลย สาม stack กระจกด้วยกันฮะ ตรงนี้ให้พวกเนี่ยทำการตีปกติไปเรื่อยย้ำอีกครั้งฮะทำการตีปกติ อย่ากดชาร์จโจมตี อย่ากด skill ธาตุเด็ดขาดฮะ เราจะเก็บ skill เอาไว้ใช้เพื่อเลี้ยง stack เนาะ ตรงนี้ผมจะให้สังเกตทางด้านของการทำงานของ stack มันจะมีทางด้านของฝนดาบพุ่งลงมาเยอะๆแบบนี้ ให้สังเกตว่าฝนดาบเนี่ยพุ่งลงมากี่ครั้งแล้ว ถ้าฝนดาบพุ่งลงมาครบสองครั้งแล้ว ให้ทำการกด skill ชาร์จโจมตีทันทีเลย มันจะเป็นการ reset stack ขึ้นมา stack เราจะเต็มสามขั้นตลอดฮะ แล้วหลังจากนั้นฮะฝนดาบเนี่ยจะลงมาอีกสองครั้งเหมือนเดิมเลย หลังนั้นก็ให้ทำการกด skill ธาตุใส่ศัตรูเราก็จะได้ stack มาอีกหนึ่งขั้นฮะทำให้เราสามารถเลี้ยง stack ต่อไปได้ หลังจากนั้นฮะฝนดาบจะลงมาอีกประมาณครั้งสองครั้งเหมือนเดิม และเราเนี่ยจะทำการสลับตัวออกไปเล่นตัวละคร support ไปเปิดโล่ไปแปะธาตุใหม่ แปะไฟฟ้าใหม่ และกลับมาสักนิดนึงตัวละคร Alhaitham เนี่ยจะมี skill ulti อีกรอบนึง ถ้าเกิดว่าใครทำพลังงานมาเพียงพอนะฮะ และเราเนี่ยจะวน rotation แบบเดิมเลยตรงนี้ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคเล็กน้อยเช่นเดียวกันฮะ เอาเป็นว่าหลักๆเพื่อนๆเนี่ยกดใช้งาน ulti ฝนดาบสองครั้ง กดชาร์จโจมตี ฝนดาบสองครั้ง กด skill ธาตุและฝนดาบสองครั้งแล้วก็สลับตัวออกฮะ แบบนี้จะค่อนข้างเข้าใจได้ง่ายมากที่สุดเนาะ แล้วก็สำหรับหัวข้อต่อไปก็เป็นทางด้านของการจัดทีมกันบ้างนะฮะสำหรับการจัดทีมของตัวละคร Alhaitham เนี่ย เมื่อกี้ได้เห็นไปแล้วทีมหนึ่งก็คือทางด้านของทีมบีบอัดแล้วก็แพร่ขยายอันนี้พี่แต้มเนี่ยเล่นได้ดีมากๆอยู่แล้วทีมหนึ่งแต่ก็จะมีอีกหลายทีมเหมือนกันที่ตัวละครตัวนี้สามารถเล่นได้จะมีทีมอะไรบ้างฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันที่ทีมแรกเลยดีกว่าฮะสำหรับในส่วนของทีมแรกก็คือทีมบีบอัดแล้วก็แพร่ขยายเอง ซึ่งตรงนี้การจัดทีมก็ง่ายมากเลยฮะเพื่อนๆใช้ตัวละครพี่แต้มหนึ่งตัว แล้วก็ตัวละครไฟฟ้าหนึ่งตัว ผมแนะนำว่าควรจะเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage ได้หรือว่าแปะไฟฟ้าได้จากนอกสนาม ได้หมดเลยจะเป็นไลเดนฟิตชิโนบุยาเอะฮะเล่นกับพี่แต้มได้หมดเลย แล้วก็อีกสองตัวละครเนี่ยอันนี้แล้วแต่ใครจะใส่ไม้อีกตัวหนึ่งมาช่วยใส่เซตสีไม้เพื่อลดต้านทานอย่างเช่นใส่นาฮิดะก็ได้เหมือนกันใครจะใส่ตัว healer อีกตัวหนึ่งใส่ตัวโล่มาเป็นจงหลีแบบนี้ ก็ถือว่าได้เหมือนกันหลักๆฮะเราใช้ไฟฟ้าแปะเข้าไป ใช้พี่แต้มในการทำ combo บีบอัดแพร่ขยายประมาณนี้นั่นเองเนาะ และก็สำหรับทีมต่อไปเราจะเอาพี่แต้มมาเล่นกับตัวละครนินลู่ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน แต่เพื่อนเนี่ยต้องจัดทีมเป็นทางด้านของทีมสองน้ำและก็สองไม้ ซึ่งตรงนี้จำเป็นต้องมีตัวละครนินลู่เข้ามาด้วยฮะ อีกสองตัวละครที่เหลือเนี่ยตัวละครธาตุน้ำหรือธาตุไม้เนี่ยแนะนำว่าให้เป็นตัวละคร healer จะค่อนข้างเล่นได้ง่ายที่สุด เพราะว่าทีมนี้เนี่ย damage น้ำเฟืองมาโดนตัวเองค่อนข้างแรงด้วยฮะเพื่อนๆก็เลือกเลยฮะจะใช้ตัวละคร healer เป็นโคโคมิเป็นธาตุน้ำก็ได้ หรือใช้ธาตุไม้เป็นตัวละครอย่างหมอไปหรือว่าเป็นเหยาเหยา แบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยทำการ set up อีก สาม ตัวละครให้เรียบร้อย แล้วก็เล่นตัวละครพี่แต้มเป็นคนสุดท้ายพี่แต้มเนี่ยก็จะทำการแปะธาตุไม้ด้วยทำ damage ในตัวเองเยอะด้วย ตรงนี้ก็ถือว่าได้ damage ทั้งมะเฟือง ได้ damage ทั้งตัวละครพี่แต้มเอง ตรงนี้สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็สำหรับในทีมต่อไปตรงนี้ก็คอนเซปต์เดียวกันเลย เป็นทีมทางด้านของไฮปะบูม ตรงนี้ก็สามารถใส่ตัวละครอีก สาม ตัวฮะ เป็นธาตุไฟฟ้า หนึ่งตัว ผมเชียร์เป็นชินาบุ หรือไม่ก็ไรเดนเนาะ จะจุดมะเฟืองได้ค่อนข้างง่ายที่สุดฮะ แล้วก็ธาตุน้ำผมเชียร์เป็นตัวละครแปะธาตุน้ำมาเยอะ อย่างเช่น เป็นเย่หราน หรือว่าเป็นนายน้อย หรือว่าเป็นโคโคมิตรงนี้ได้ตัว heal มาด้วยแบบนี้ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวละครสุดท้ายเนี่ยอันนี้ไม่ซีเรียส เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเล่นแค่ธาตุไม้ธาตุไฟฟ้าธาตุน้ำมันสามารถทำ Hyper Bloom ได้แล้ว ตัวสุดท้ายถือว่าเป็นตัวฟรี เป็นจงหลีก็ได้ เป็นตัวรวบก็ได้ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งเป็นนาฮิดะก็ได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้คือแล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ตรงนี้อย่าลืมใส่ตัวละครที่มีเซตสีไม้ไว้ลดต้านทานด้วยเนาะ แล้วก็อีกทีมหนึ่งจะเหมือนกันเลยกับทีมเมื่อกี้ ตรงนี้จะเป็นทางของทีมเบอร์เจียน ก็แบบเดียวกันเลยฮะ แค่เอาตัวละครไฟฟ้าออก ใส่ตัวละครธาตุไฟลงไป อีก สอง ตัวละครเนี่ยก็ธาตุน้ำหนึ่งตัว ตัวสุดท้ายก็เป็นตัวฟรีฮะ เป็นตัวอะไรก็ได้ เหมือนกันเลยกับทีมเมื่อกี้ ซึ่งตรงนี้แนวทางการเล่นก็เหมือนกันฮะ เหมือนเดิมเลย เล่นอีก สาม ตัวละครให้เรียบร้อย และแนวทางการเล่นการเล่น stack ฮะ เราเล่นเหมือนกันเลย ก็คือไม่ว่าจะเป็นทีมอะไรก็ตามฮะ ตัวละคร Alhaitham เราจะเล่นแบบเดียวกันเลี้ยง stack แบบเดียวกัน เหมือนเดิมทั้งหมดเลยทุกทีม ก็คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อมาเรามาดูกันที่แนวทางการปั้นตัวละคร Alhaitham กันบ้างดีกว่าสำหรับตัวละครตัวนี้จะต้องใช้ค่า stat ที่เยอะมากๆไม่ว่าเป็นในด้านของค่าชำนาญธาตุ crit rate crit damage แล้วก็ค่าฟื้นฟูพลังงานด้วยฮะ ซึ่งตรงนี้ผมเชียร์ค่าฟื้นฟูพลังงานที่เล่นกับ สอง ไม้ลื่นๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจะค่อนข้าง safe แบบสบายๆนั่นเองเนาะ แล้วก็ต่อไปเรามาดูกันที่อาวุธ อาวุธของตัวละคร Alhaitham เนี่ยเรียกได้ว่าดีมาก สามารถใช้ได้หลากหลายอันเลย อาวุธจากพวก crit rate แล้วก็ crit damage ใช้ได้หมดเลยฮะ ไม่ว่าเป็นดาบเขียวเอง ดาบเจดเอง ดาบมิดเองใช้ได้หมดเลย หรือแม้กระทั่งดาบอายาโตะเนี่ยแต่มันก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน ใครที่เป็นสายฟรีดาบสีดาไม่ต้องห่วงฮะ สามารถใช้ Iron Sting ได้เช่นเดียวกัน ดาบร่มก็สามารถใช้งานได้ หรือแม้กระทั่งดาบ บี พี ตรงนี้ดีไม่แพ้กันฮะ สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน และก็ต่อไปสำหรับ Artifact บอกเลยว่าไม่ต้องกลัว เซต Artifact เนี่ยสามารถใส่ได้หลากหลายเซตเลย ดีที่สุดก็คือ สี่ Gilded Dream จะเป็นเซตที่แรงที่สุด ใครที่หาไม่ได้ฮะ สามารถใส่ย้ำได้เลย สอง ชำนาญ สอง ชำนาญ สอง โจมตี สอง ชำนาญ หรือว่า สอง ชำนาญ สอง Emblem หรือว่า สอง ชำนาญ สอง ไม้ก็สามารถยำได้เช่นเดียวกัน ขอแค่ยำแล้ว stack ออกมามันสวยที่สุดนั่นเองเนาะ ในส่วนช่องนาฬิกาเราใส่ช่องนาฬิกาเป็นชำนาญธาตุจะแรงที่สุด แล้วก็เป็นโบนัสไม้ตรงหัวเนี่ยเป็น cri rate หรือไม่ก็ cri damage ฮะตามที่ตัวละครเราขาดเลย ส่วนออบรองหาเยอะมากเลย หาไปหน้าของชำนาญ cri rate cri damage ฟื้นพลังงาน ตรงนี้ก็คือสามารถหาได้หมดเลยฮะในส่วนของกลุ่มดาวแนะนำของพี่แต้มฮะผมเชียร์ที่ ซี ศูนย์ จบแล้วเพื่อนเนี่ยไม่ต้องจะเป็นไปหาดาวเพิ่มเลยแค่ ซี ศูนย์ ฮะสบายๆแล้วเนาะในส่วนการอัพ skill ผมเชียร์อัพไปที่ skill ธาตุเป็นหลักเลย เพราะว่าตัว damage หลักเนี่ยจะอยู่ที่ stack ซึ่งใช้ตัวคูณของ skill ธาตุตรงนี้เนาะอัพ skill ธาตุเป็นหลักแล้วก็ต่อไปอัพที่ skill โจมตีปกติก็ได้เวลาเราตีปกติเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่ามี damage เหมือนกันส่วนสุดท้ายก็ ulti ค่อยอัพมาทีหลังเพราะ ulti เนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้ทำ damage เลยเราใช้เพื่อเลี้ยง stack เฉยๆอย่างเดียวเนาะก็เชียร์เป็นอัพทางด้านของ skill ธาตุตีปกติแล้วก็ skill ulti ฮะเท่านี้เองของตัวละครพี่แต้มเนาะในส่วนหัวข้อสุดท้ายตรงนี้ฮะจะเป็นทางด้านของการสรุปทั้งหมดแล้ว สรุปแล้วตัวละคร Alhaitham ยังคุ้มค่าที่จะเปิดหรือเปล่าฮะตรงนี้ตอบสั้นๆเลยตัวละครพี่แต้มเนี่ยเป็นตัวละครที่คุ้มค่าในการเปิดมากๆสำหรับใครที่กำลังจะมองหาตัวละคร
勉学に頭が良くなるとは限らない。教令院にいるもの。
damage หลักหรือว่าตัวละครดีไปธาตุไม้สักตัวหนึ่งตัวละครตัวนี้ผมแนะนำเลยฮะใครที่พอจะเล่นได้ปั้นของได้เนี่ยรับรองว่า damage รุนแรงมากๆส่วนดาบเนี่ยก็มีดาบหลายเล่มที่ตัวละครตัวนี้สามารถใช้งานได้ด้วยและก็เรื่องทีมยังคงสามารถลงทีมได้ค่อนข้างหลากหลายไม่จำเป็นต้องเล่นบีบอัดแพร่ขยายเสมอไปไปเล่น bloom hyper bloom แบบนี้เนี่ยตัวละครตัวนี้ก็สามารถเล่นได้แถม damage ตัวเองค่อนข้างเยอะแม้จะไม่ได้ผสมธาตุก็ถือว่า damage ค่อนข้างเยอะและก็รุนแรงอยู่เนาะตัวละครตัวนี้ฮะผมเชียร์เลยใครขาด ดี พี เอส ก็สามารถเปิดตัวละครพี่แต้มได้หายห่วงเก่งอย่างแน่นอนฮะส่วนใครที่มีคำถามระหว่างตัวละคร Alhaitham กับตัวละครคาซึฮะที่ตู้เข้ามาพร้อมๆกันเนี่ยผมค่อนข้างเชียร์ตัวละครไหนมากกว่ากันตอบตรงๆเลยฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่มี Alhaitham และก็ยังมีตัวละครคาซึฮะใครที่ไม่อวยทั้งคู่เนี่ยผมจะค่อนข้างเอ็นเอียงเชียร์ไปทางคาซึฮะซะมากกว่าเหตุผลง่ายๆเลยฮะตัวละครคาซึฮะเป็นตัวละคร sup ดี พี เอส ซึ่งตัวละครจากพวก sup เนี่ยมันลงได้ค่อนข้างหลากหลายปาร์ตี้มากๆอยู่แล้วไหนจะเรื่องการ buff การกระจายธาตุแล้วการเล่นฮะมันเล่นค่อนข้างง่ายกว่าพี่แต้มเยอะมากๆด้วยฮะรวมไปถึงการปั้นด้วยผมว่าคาซึฮะเนี่ยปั้นจริงๆก็หาแค่ อี เอ็ม กับทางด้านของค่าฟื้นฟูพลังงานแค่นี้ก็สามารถเล่นได้แล้วเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้สรุปเลยใครอยากได้ Alhaitham
わかることだ。
ดี พี เอส ก็เปิดได้เลยฮะใครอยากได้ตัวละคร support เข้าไปคาซึฮะได้เช่นเดียวกันเป็นตัวละครที่ดีทั้งคู่จริงๆสำหรับตู้กาชารอบนี้ฮะสำหรับคลิปของพี่แต้มก็น่าจบไว้แต่เพียงเท่านี้ใครรอคลิปของตัวละครคาซึฮะเนี่ยก็มีเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นท้ายของคลิปไกด์อัปเดตตัวละครคาซึฮะเนาะส่วนใครรอคลิปเต็มของตัวละครพี่แต้มเนี่ยผมได้มีคลิปไกด์เอาไว้แล้วเช่นเดียวกันสามารถดูคลิปนั้นไปได้เลยรวมไปถึงคลิปไกด์อื่นๆฮะที่เกี่ยวกับตัวละครพี่แต้มแล้วก็คาซึฮะฮะผมจะไปเอาไว้ให้ทางด้านปักหมุดคอมเมนต์ในคลิปนี้เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนลงไปฮะกดคลิปที่อยากดูได้เลยเช่นเดียวกันสุดท้ายก็เหมือนเดิมเลยขอฝากกดไลค์กดแชร์กด
書記官の仕事はとても簡単。だからこそ単純である。近頃はごちゃごちゃした申請が多いな。すべて却下しておくとしよう。
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย